สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการประกอบชิ้นส่วนต่างๆของตุ๊กตาหมีกันนะคะเราจะเริ่มในส่วนของปากก่อน ประกอบปากกันก่อน อนับจากจุดกึ่งกลางขึ้นไปนะคะสองแถว อันนี้จะเป็นการมาร์กจุดกึ่งกลางนะคะ เราจะพยายามให้ เป็นเส้นตรงให้มากที่สุด ในส่วนของปากนะคะ เราจะ เย็บ คล่อม สองแถวบนนะคะ นับจากจุดกึ่งกลางขึ้นไปแล้วก็หกแถวล่าง พอเย็บใกล้จะสุดแล้วนะคะ เราก็จะเหลือช่องไว้นิดนึง เพื่อ ยัดใยโพลีเข้าไปนะคะ หลังจากยัดใยจนเต็มแล้วนะคะ เราก็จะทำการเย็บปิดรูค่ะ ต่อไปจะเป็นการประกอบลำตัวเข้ากับหัวนะคะ เว้นหนึ่งช่องถัดจากปากนะคะ จากนั้นนับมาห้าแถว นะคะ เราจะ เย็บประกอบในช่วงห้าแถว จากนั้นมัดปมนะคะ แทงเข็มทะลุผ่านออกไป แล้วดึงปมเข้าไปอยู่ด้านใน ต่อไปจะเป็นการประกอบขานะคะ โดยนับจากจุดเริ่มต้นของลำตัวขึ้นมาเก้าแถว พอเย็บตรงโคนขาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ เอาส่วนตรงปลายขานะคะ มาติดกับ ลำตัว ต่อไปในส่วนของแขนนะคะ เราจะเย็บแถวสุดท้ายของลำตัว ต่อไปจะเป็นการประกอบหูนะคะ เราจะนับจาก แถวที่ อยู่ติดกับขอบด้านบนของปากนะคะ นับขึ้นไปสิบแถว ซึ่งเราจะ เย็บคล่อมแถวที่สิบเอ็ดนะคะ โดยให้ระยะห่างระหว่างหูทั้งสองข้าง ห่างกันหกช่องนะคะ โดยจะปักหูผักเย็บหูนะคะ ทั้งหมด แปดหลักด้วยกัน หลังจากประกอบชิ้นส่วนครบจนหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาตกแต่งหน้าตาของน้องหมีกันค่ะ ในส่วนของจมูกนะคะ เราจะใช้ผ้าสักกราดตัดเป็นสามเหลี่ยม จากนั้นแล้วก็เล็มตรงมุมให้ให้มนนะคะ ไม่ให้เป็นเหลี่ยมในส่วนของปากนะคะ จะใช้ด้ายเบอร์ยี่สิบในการปัก มัดปมที่ปลายไหมนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบ นับขึ้นไปสองแถว ดึงปมเข้าไปด้านในนะคะ จากนั้นอ้อมมาด้านล่าง ส่วนด้านล่างเราจะเย็บสุดแถวเลย สำหรับตานะคะ ก็จะห่างกันประมาณ ห้าถึงหก หลัก เราจะแทงทะลุผ่านมาตรงข้างๆเข็มที่เราปักไว้นะคะ จากนั้นแทงลงในรูที่เราแทงเข็มหมุดเอาไว้ ทะลุผ่านเข็มหมุดอีกด้านหนึ่งนะคะ จากนั้นแทงลงรูข้างๆ แล้วอ้อมไปที่จุดเริ่มต้นนะคะ ดึง ดึงให้แน่นเลยนะคะ เพื่อให้ตรงที่เราจะติดปลาให้มันเป็นหลุมลงไป แทงมาที่จุดเริ่มต้น แล้วทำซ้ำอีกรอบหนึ่ง จากนั้นเราจะปักในส่วนของคิ้วนะคะ โดยจะห่างกันสามแถว ห่างกันสามแถว แล้วก็ <coughs> ระยะห่างของคิ้วก็สามหลักนะคะ แทงทะลุผ่านไปปักคิ้วอีกด้านหนึ่ง จากนั้นก็ทากาวแปะจมูกแล้วก็ตานะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็ติดโบเข้าไปกับลำตัว ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ